กล้าที่จะทำ กล้าที่จะไป Isuzu V-Cross ใหม่ V Volunteer V-Cross
สนับสนุนโดย
คลินิกรักษาแผลเบาหวานที่เท้าโรงพยาบาลรามคำแหง
ความสวยคือสิ่งที่สาวๆหลายคนปรารถนาและอีกหลายๆคนไขว่คว้าหามาเติมแต่งตัวเองให้ดูดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเติมแต่งด้วยเครื่องสำอาง การดูแลรักษาด้วยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงใบหน้าด้วยการศัลยกรรม วันนี้รายการอาสาหาเรื่องน่ารู้ จะนำพาสาวๆทุกท่านไปรู้จักกับปัญหาผิวหน้าส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้น วิธีการดูแลและที่สำคัญ จะทำให้หน้าดูดีขึ้นได้อย่างไรโดยไม่ต้องศัลยกรรม วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันครับ ก่อนอื่น คุณหมอครับ ปัญหาส่วนใหญ่ของผิวหน้าคืออะไร และมีอะไรเป็นสาเหตุครับ
จริงๆปัญหาผิวหน้าเนี่ยถ้าจะดูจริงๆก็ต้องแบ่งตามวัยนะครับนะวัยเด็กเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการแพ้นู่นแพ้นี่เป็นภูมิแพ้นะครับพอโตขึ้นมาหน่อยเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องสิวนะครับนะแผลเป็นจากสิวแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นปัญหาใหญ่ในเด็กวัยรุ่นนะครับแต่พอเราเริ่มมีอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะมีปัญหาตามมาเช่นพวกเป็นฝ้านะครับริ้วรอยรอยดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับหน้าหย่อนคล้อยอันนั้นคือปัญหาที่พบซึ่งแบ่งกันตามวัยนะครับทีนี้สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยคือพวกนี้ก็ มันแบ่งออกเป็น2อย่างใหญ่ๆคือ1เป็นปัจจัยจากในร่างกายเราเองนะครับ1คือเรื่องอายุอันที่2คือเรื่องของสุขภาพนะครับบางคนสุขภาพไม่ดีเนี่ยเป็นโรคภูมิแพ้หรือเจ็บป่วยบ่อยสุขภาพผิวก็จะไม่ค่อยดีไปด้วยนะครับอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งพบมากในปัจจุบันก็คือมันมาจากภายนอกร่างกายเราเช่นปัญหาเรื่องมลพิษนะครับนะสิ่งแวดล้อมที่เป็นพิษแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้คือเรื่องแสงแดดนะครับซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาโดยเฉพาะกับคนไทยนะครับ
อาการที่เกิดขึ้นจากปัญหาผิวหน้าจะมีอะไรบ้างครับ และมันมีวิธีการรักษาให้หายขาดได้อย่างไรบ้าง
เราสามารถ รักษาให้หายได้นะครับส่วนจะขาดไม่ขาดเนี่ยอยู่ที่วิธีการดูแล ตัวเองด้วยนะครับที่เจอบ่อยก็คืออย่างสิวในเด็กวัยรุ่นนะครับพอเป็นสิวเสร็จพอหายเสร็จก็เป็นรอยแต่ในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนที่เริ่มมีอายุมากขึ้นก็คือการเกิดฝ้าซึ่งในคนเอเชียหรือคนไทยเนี่ยจะเจอปัญหานี้ค่อนข้างเยอะในปัจจุบันเนี่ยหมอแนะนำว่าครีมกันแดดเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งที่มีความสำคัญ ในเมืองไทยเป็นเมืองร้อนนะครับแดดเราเยอะงั้นถ้าเกิดใช้ได้เนี่ยหมอแนะนำว่าควรจะหัดใช้ครีมกันแดด
อ๋อ อย่างนี้นี่เองครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่สาวๆหลายคนอยากรู้แล้วล่ะครับ ปัจจุบันมีนวัตกรรมที่ทำให้ใบหน้าเราดูดีได้อย่างไรบ้าง และมันมีข้อดีอย่างไรบ้างครับคุณหมอ
ในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีที่มาเร็วแล้วก็แรงมากที่สุดคือกลุ่มของพวกการใช้เลเซอร์นะครับเลเซอร์เนี่ยข้อดีของเขาคือมันไม่มีการใส่สิ่งแปลกปลอมลงไปในร่างกายนะครับแต่การใช้เลเซอร์เนี่ยเนื่องจากเลเซอร์ในปัจจุบันอ่ะมันมีหลายชนิดนะครับบางชนิดเนี่ยถ้าทำให้เป็นอาจจะทำให้เกิดรอยไหม้หรือเป็นริ้วรอยหรือเป็นแผลเป็นขึ้นมาได้เหมือนกัน
สัมผัสผิวกระจ่างใสและความอ่อนวัยของใบหน้า ผสานคุณค่าจากทองคำแท้บริสุทธิ์และคอลลาเจน ด้วย BMB Gold Serum
จำหน่ายแล้วที่7 Catalog 7-Eleven ทั่วประเทศ และร้านค้าที่ร่วมรายการ
สนับสนุนโดย
คลินิกรักษาแผลเบาหวานที่เท้าโรงพยาบาลรามคำแหง
ก่อนที่เราจะเข้าไปรับการรักษานะครับนะเราต้องศึกษาให้ดีนะครับเพราะว่าการรักษาพวกนี้สิ่งสำคัญที่สุดอะอยู่ที่คนรักษานะครับนะหนึ่งเราต้องมั่นใจว่าคุณหมอที่รักษาเราเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะครับนะแล้วก็อันที่สองคือสถานที่ที่เราเข้าไปอ่ะมันควรจะเป็นสถานที่ที่มีมาตรฐานในการรักษาอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่หมออยากจะเตือน